ครับ ผมก็ ปรีชาปั๊มน้ำเช่นเคยครับผมวันนี้จะพามาดูปั๊มมิตซู รุ่น กะโหลกเหล็กนะครับผมเขาเรียกว่าหัวเรือนกะโหลกเหล็ก หรือหัวเรือนเหล็กนั่นแหละครับ นี่ครับดูหน้าตาครับผมปั๊มตัวนี้อายุอย่างน้อยก็ต้องมี20กว่าปีหรือ30กว่าปีนะครับ เนี่ย ใช้ทนครับมิตซูรุ่นนี้ใช้ทน นะครับ ลูกค้า เพิ่งเอา มาส่งที่หน้าร้านครับผมบอกปรีชาปั๊มน้ำเช็คดูให้หน่อยครับ พอลองตรวจเช็คดูแล้วเขาบอกว่าซิงคอรั่วซิงคอรั่วนะครับเจ้าของเขา แต่ปรีชาเช็คดูแล้วไม่ใช่ซิงคอนะครับ กลับกลายเป็นชุดซิน หัวเรือน นะครับชุดซินหัวเรือนตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับผมสาธิตก่อนเป็นปั๊มมิตซูรุ่นเก่าๆรุ่นดึกดำบรรพ์เลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ช่างใหม่ๆยังไม่รู้จักแต่ถ้าเกิดช่างเก่าๆหน่อยก็อาจจะคุ้นเคยนะครับรุ่นนี้แต่ก็ยังมีใช้อยู่นะครับผมก็ยังมีลูกค้าใช้อยู่นะครับ ดังนั้นเดี๋ยว ลุยกันเลยครับผม ก็คือการที่เราจะแก้ไขตรงจุดนี้ นะครับผม เราจะแก้ไขตรงจุดนี้ เราก็ต้องถอด ชุดนี้นะครับแต่เราไม่ได้ถอดตรงตัวมอเตอร์นี้ออกจากถังกลมๆนี้ไม่ใช่นะเราถอดเฉพาะชุดนี้เพื่อที่จะเอาตัวนี้ออก แต่บางคนหรือบางท่านที่ทำส่วนมากที่เห็นถอดกันหมดเลยแต่นี้ไม่ต้องครับผม ปรีชาปั๊มน้ำเอาแบบง่ายๆรวดเร็ว ตรงนี้เลยครับ หมุนเลย นี่นะครับ เลย นะครับ น็อตวางไว้เป็นที่ดีนะครับผมน็อตวางไว้เป็นที่เป็นทางดีนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นอาจารย์เลยก็ว่าได้เลยนะครับเนี่ยรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ผมศึกษาในช่วงที่ว่า <laughs> เขาฝึกงานเลยนะครับผมรุ่นนี้ นานหลายปีแล้วครับ โอ้นี่เขาไปทำอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยดูดิ <coughs> โทษทีครับ โอ้ย อะไรเนี่ย เราถอดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาถอดตัวนี้เลยครับผม โอ้ยแน่นครับ ไม่ออกเลยทีนี้ ยกออกเลยครับ นี่เห็นไหม แต่ผมเห็น หลายๆท่านเวลาซ่อมเนี่ยเขาก็จะเลยพวกตัวนี้ออกมาด้วย แล้วก็ไอ้ถังพวกนี้วางลงข้างล่างแล้วก็เอาตัวนี้ออกมาซึ่ง ไม่ต้องครับผม เราจะซ่อมตรงจุดนี้เราจะใช้แผ่นยางเนี้ย เราจะมาตัดใหม่ก็เรียกว่าแผ่นยางมันหมดคุณภาพมันแข็ง เนี่ย คือแผ่นตัวนี้มันแข็ง นะครับ อะไรตัวนี้ถามว่าตอนนี้มันมีขายไหมถ้าเป็นร้านเก่าๆแก่ๆก็คงจะมีนะครับแต่ทุกวันนี้คงไม่มีแล้วแหละรุ่นนี้ ดังนั้นวิธีเราแก้ไขยังไงเราก็ต้องไปซื้อแผ่นยางมามันมีแผ่นยางความหนาประมาณนี้แหละ ลุยกันต่อเลยครับ นี่ แผ่นยางครับผม นี่แผ่นยางนะครับที่เราจะต้องมาตัดก็คือซื้อมาเป็นม้วนใหญ่ๆครับผมหรือเป็นแผ่นเศษก็ได้แล้วแต่นะครับ นี่ครับ ยางมานะครับ เอาตัวนี้เป็นแม่แบบ วางลงมาเลยครับ กดดีๆครับ เป็นแม่แบบมาเลยอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะมีหลายคน เขาอาจจะถามว่า ตัดเหมือนอย่างพวกแผ่นโปรเกนใช่ไหมใช่เลย ตัดเหมือนกับพวกแผ่นโปรเกนเลยครับ พวกแผ่นโปรเกนรถมอเตอร์ไซค์รถใหญ่อย่างนั้นนะครับผม ตัดเหมือนกันครับ ครับ เห็นไหมเป็นรูป นะครับแล้วเราก็ตัดตามนี้เลย ปึ๊บ นะครับ ตัดตามแบบเลยนะครับผม ก็คือ อาจจะมีหลายท่านบอกว่าโอ้โห อาจารย์ปรีชาครับทำไมปั๊มรุ่นเก่าจังครับรุ่นเนี้ยใช่ครับเลยแน่นอนเลยรุ่นเก่ามากเลยรุ่นนี้ นะครับ เลยก็ต้อง ผมก็เลยต้องทำพวก ปั๊มรุ่นเก่าๆเนี่ยขึ้นมาเยอะเลยครับผมรุ่นเก่าๆที่ ไม่ค่อยมีคนทำครับผมส่วนรุ่นใหม่ๆเขาทำกันหมดแล้ว <laughs> ปรีชาไม่ทันก็หรอกเขาทำกันหมดแล้วครับผม รุ่นใหม่ๆ เราเลยอาศัยรุ่นเก่าๆอย่างนี้แหละ โอ้ยโทษทีครับเสียงแรงไปหน่อยนึง เอาที่แน่นๆ เลยครับ
เขาว่า ถอดกอง ถอดท่อ ถอดกอง เผลอๆกูต้องเคลียร์ด้วย ว่าแค่กูที่300มาจ่ายเรา จ่ายแล้ววะ มันก็ต้องตามนั้น
แน่นตามเดิมนะครับ ใส่น็อตลงไปเลย
กูไม่ได้ตังค์กูไม่เอา เวลา แค่นี้ก็ปวดหัวพอแล้วเนี่ย อะไร
เขาเรียกว่าปั๊มหัวกะโหลกเหล็ก รุ่นนี้มันหลายสิบปีแล้วนะครับก็แต่ก็ยังมีคน นิยมใช้กันอยู่นะครับเพราะว่าปั๊มรุ่นนี้จะทนมากจะทนมากๆเลยนะครับผมก็ยังมีลูกค้ายังมีใช้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดช่างมือใหม่ จะยังไม่รู้จักครับผม นี่ก็เรียบร้อย ครับก็คือการประกอบก็คือ เราต้องแกะตัวนี้ออกมานะครับก็คือการถอดก็คือต้องถอดชุดนี้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะถอดชุดนี้ออกมาเลยไม่ใช่นะครับผมอันนี้คือวิธีลัดและ ง่ายและประหยัดเวลานะครับประหยัดเวลาเพราะว่าเราถอดชุดนี้แต่บางท่านช่างอื่นๆที่ผมเพียนทำนะครับผมก็เขาก็จะถอดออกมาทั้งหมดเลย ซึ่งมันเสียเวลาตรงนี้มันเสียเวลามากเราก็ถอดเฉพาะตรงนี้เพราะว่าตรงนี้เราสามารถถอดได้และมันง่ายด้วย วิธีทางลัดด้วยแป๊บเดียวเองครับผมก็ถอดออกมาแล้วถอดมาแล้วก็แกะเอาซินชุดเนี้ย มาตัดตามรูปแบบถามว่ามันมีขายไหมถ้าเกิดมีขายเราก็ไปหาซื้อมันง่ายดีแต่ถ้าเกิดมันไม่มีเราก็มาตัดแผ่นยางนะครับ จะใช้เป็นล้อมอไซค์ยางรถมอไซค์ยางรถจักรยานยนต์พวกนั้นพวกจักรยานพวกนั้นได้ไหมได้แต่ต้องหนาๆหน่อย ต้องหลายๆทบหน่อย แต่จะทบเดียวนี้ไม่ได้ครับมันแบนเกินมันบางเกินมันจะไม่ได้นะครับ ดังนั้นวิธีตรงจุดนี้เสร็จ ขั้นตอนสุดท้ายว่ามันจะอยู่หรือมันจะรั่วอีกนี้เราต้อง ตามกันไปดูอีกรอบหนึ่งครับผม ส่วนตรงจุดนี้ประกอบตรงเซตนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เซตนี้เรียบร้อย ดูดิว่าตัวอื่นจะมีรั่วอีกไหมอะไรจะมีปัญหาอีกไหมนะครับผมตรงนี้ว่ามันเป็นรุ่นเก่า ตรงนี้องค์ประกอบมันเยอะครับไม่ใช่ว่าซ่อมตรงนี้จริงๆซ่อมตรงนี้ถ้าเกิดเราลื้อเนี่ยลื้อมาแล้วมันจะมีปัญหาเยอะมากเลยปั๊มพวกนี้ รุ่นนี้จะมีปัญหาเยอะมากก็ต่อเมื่อเวลาการลื้อแล้ว แต่ถ้าเกิดมันอยู่ยังไงยังไงยังไงของเขามาถึง10 ปี 20 ปีเนี่ยถ้าเกิดยังไม่มีการลื้อเนี่ยจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดลื้อออกมาปุ๊บนี่มีปัญหาแน่นอนไม่รู้ว่าจะตรงไหนไม่รู้ว่าจะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันมีครับผมมีแน่นอน ดังนั้น ขั้นตอนตรงนี้ เราต้องเทสของเราตรงนี้ให้จบก่อนนะครับ ถึงกับไป เทสน้ำ เทสน้ำ มีการเทสน้ำนะครับ ต่อทางน้ำเข้า ทางน้ำเข้านะครับผมส่วนด้านนี้คือทางน้ำออกนะครับ เข้าบนออกล่างนะครับ ตอนนี้ผมเทสน้ำอยู่ ครับก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณครับแฟน YouTube ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าที่ต่างจังหวัด หรือจะเป็นลูกค้าจาก ที่ ราชบุรีสิงห์บุรีลพบุรีครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ไม่ได้ไม่จบครับ เนี่ย ไม่จบ เพราะว่า ซิมมีปัญหาตรงนี้นะครับ ก็โอเคครับผมก็คือเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ การเทน้ำของเราก็คืออันนี้ทางน้ำเข้านี่คือทางน้ำออกนะครับผม เวลาเราทำเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อย ไม่มีรั่วแล้วครับผมแห้งปั๊มตัดตามปกติไม่มีปัญหาในเรื่องใดๆ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าซิงคอก็ไม่มีรั่วครับผมอะไรก็ไม่มีรั่วนะครับ อันนี้สำหรับเล็กๆน้อยๆครับผมจากปั๊มมิตซูรุ่นหัวกะโหลกเหล็กครับผมรุ่นนี้หลายสิบปีที่ผ่านมานะครับก็ยังมีคนใช้อยู่ ก็เล็กๆน้อยๆครับผมอย่างคลิปนี้ ขอฝากไว้แค่นี้ครับส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเอาสาระดีๆมาฝาก กันอีกส่วนคลิปนี้ ปั๊มเก่าๆ ตัวนี้ก็จบกันแค่นี้ก่อนผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่ติดตามแล้วก็ ให้กำลังแรงใจมาเสมอด้วยดีตลอดนะครับ ปรีชาปั๊มน้ำก็ขอขอบคุณครับ แต่ถามว่าปรีชาปั๊มน้ำ ให้ความรู้ให้ณตรงจุดนี้ไหมเนี่ยคือ ทุกคลิป ที่ทำออกไปนะครับมีสาระดีๆดังนั้นเลยดูแล้วก็ศึกษา แล้วผมจะทิ้งท้ายที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือเบอร์โทรนะครับซึ่งไม่มี ช่างคนไหนที่เขาจะให้เบอร์โทรหรือช่างคนไหนจะให้เบอร์โทรแล้วมาโทรคุยกันไม่มีครับผม นอกจากเขาจะให้แบบคอมเมนต์ข้อความในเรื่องข้อความในเรื่องอะไรเงี้ยสอบถามกันเรื่องข้อความอยู่ใน ข้อความส่ง อย่างนั้นแต่ปรีชาไม่ครับผมจบแล้วถ้าเกิดคุณทำแล้วไม่ได้โทรเลยตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ครับผมโทรมาเลยโทรก็ปรึกษาก็คุยกันก็จบในวันนั้นทำได้ในวันนั้นปรีชาก็ดีใจครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจเสมอมานะครับ ส่วนวันนี้ปรีชาปั๊มน้ำ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ